เพื่อนๆครับ บ่อยครั้งที่ความเจ็บปวดเลือดตกยางออกถูกใช้เป็นสื่อสนองความซาดิสของผู้ชมอย่างเรา หลายครั้งที่เราเครียดโมโหอยากระเบิด อยากปลดปล่อยหรืออยากเชือด แต่ต่อมศีลธรรมของเราบอกว่า อย่าทำ เราจึงขอร้องให้เหล่าฆาตกรโรคจิตสุดโหดในหนังอย่าง Leatherface หรือ Jason Voorhees หรือ Michael Myers หรือโคตรโหดอื่นๆ เท่าที่จะคิดได้ทำแทน เราดูไอ้พวกห่าเนี่ยฆ่าเฉือนเชือดถลกหนังหน้าสไลด์กระดูกสับเลาะครูดเจาะลากไปจนถึงย่างสด ด้วยความรู้สึกสยดสยองขนหัวลุก และความรู้สึกสะใจ สิ่งเหล่านี้เราเรียกมันว่า guilty pleasure หรือผมขอเรียกแบบไทยๆว่าความโหดที่สาแก่ใจ ซึ่งผมเชื่อว่าเราทุกคนชอบเสพสิ่งนี้ แต่นอกจากหนังโรคจิตเชือดชำแหละแล้วอะความโหดที่สาแก่ใจนี้ก็ยังเกิดขึ้นในหนังแนวอื่นๆอีก โดยเฉพาะในสาย action อย่างเช่น ฉากที่ตัวร้ายที่กวนส้นตีนมากๆ โดนจัดการด้วยความโหดสมความชั่วที่มันทำ แล้วยิ่งตัวร้ายสันดานมากเท่าไหร่นะ ตอนมันตายก็ยิ่งสาแก่ใจคนดูมากเท่านั้น เพื่อนๆผมขอแนะนำ RoboCop ต้นฉบับปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ที่กำกับโดย Paul Verhoeven ตัวร้ายแม่งเละเทะกระจุยกระจายสะใจคนดีใจโหดอย่างผมมาก Novocaine ที่ผมกำลังจะพูดถึงในวิดีโอนี้ก็เป็น guilty pleasure เช่นกันครับ แต่มันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนชาวบ้านอยู่นิดนึงก็ตรงที่ความโหดที่สาแก่ใจที่ว่าเนี่ย มันเกิดขึ้นกับตัวพระเอกเอง เพื่อนๆครับ Novocaine เป็นหนังปี สองพันยี่สิบห้า กำกับโดยแดนเบิร์กและโรเบิร์ตโอลเซนเจ้าของเดียวกันกับ Violence ปี สองพันสิบเก้า และนำแสดงโดยตัวพระเอกที่เพื่อนๆคุ้นหน้ากันอย่าง jack quaid นั่นเอง และเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับ jack quaid เนี่ยเป็นลูกชายของ dennis quaid แล้วก็ meg ryan คุณป้าแสนรักของเด็กยุค เก้าสิบ นะครับ novocaine เนี่ยเป็นฉายาของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเนธานเคนนะครับ คือหมอเนี่ยเขาเป็นโรคอะไรบางอย่างที่ไร้ความรู้สึกเจ็บปวด มันเป็นเหมือนโรคเดียวกับตัวร้ายใน James Bond The World Is Not Enough อะครับ เพื่อนๆอ่ะก็เลยตั้งฉายาให้เนธานเคนว่า novocaine ซึ่งมันเป็นชื่อของยาชา หนังก็ปูตัวพระเอกได้เร็ว แล้วก็ฉลาดมากในเวลาแค่ไม่กี่นาที โดยสื่อสารกับผู้ชมเรื่องอาการไร้ความรู้สึกเนี้ยผ่านพายเชอรี่แค่คำเดียว ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูแล้วอ่ะจะต้องชอบจุดนี้แน่นอน ช่วงแรกที่หนังปูพื้นตัวละครนะครับ เป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันมีมนต์เสน่ห์มากๆ บทสนทนาต่างๆอ่ะมันอาจจะฟังดูเหมือนหลุดมาจากการ์ตูนมากกว่าโลกจริง แต่แทนที่ผมอ่ะจะรู้สึกขัดหูขัดอกขัดใจ ผมกลับเคลิ้มตามมันไป จนกระทั่งเช้าวันต่อมาหนังมันก็ปลุกคนดูให้ตื่นขึ้นมาด้วยขบวนซานต้าที่เข้ามาปล้นสหกรณ์ ซึ่งหลังจากเนี้ย หนังมันก็จะเป็น pattern ของหนัง action ไล่ล่าแบบ old school ยุค เก้าสิบ นะครับ ไปจนจบเรื่องเลย ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องไปดูกันเองว่าจะชอบ action แบบนี้ไหม ซึ่งสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็รู้สึกเฉยๆ แต่สิ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยอ่ะก็คือหนังเรื่องเนี้ยได้ใช้อาการป่วยของพระเอกอ่ะได้คุ้มค่ามาก คือเราจะเห็นตัวพระเอกที่เป็นตัวผู้ช่วยผู้จัดการสหกรณ์เนี่ยที่มีจิตใจงดงามดังทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์ เริ่มสู้กับคนร้ายแล้วก็ค่อยๆ level up ขึ้น คือเริ่มจากต่อยกากๆอ่ะไปจนถึงยิงคนร้ายกระบาลทะลุ และแน่นอนมันก็จะต้องโดนเตะต่อยกระทืบก่อน ซึ่งพระเอกมันไม่รู้สึกเจ็บอยู่แล้ว แต่เพื่อนๆ นี่แหละคือ guilty pleasure ความโหดที่สาแก่ใจที่สุดล้ำ ที่หนังเรื่องนี้ ได้มอบประสบการณ์นี้ให้แก่ผู้ชม เพราะทุกครั้งที่พระเอกมันเลือดสาดข้อมือหัก ท้องปลิ้น หรือกระดูกโผล่อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่ามันไม่เจ็บ แต่คือร่างกายมันก็จะเริ่มหน่วงเริ่มวูบถูกไหมไอตัวพระเอกเนี่ยมันก็เลยพยายามมาเล่นให้แรงขึ้น เพื่อจะปิดเกมให้เร็ว สรุปก็คือเราก็จะเห็นทั้งพระเอกเละแล้วก็ตัวร้ายเละ guilty pleasure ไหม ฉากหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือฉากที่ตัวพระเอกเนี่ยแอบเข้าไปในบ้านของตัวร้ายแล้วโดนกับดักทุกอันเสียบเฉาะดึงเจาะหมดเลย ซึ่งพระเอกอะ พอมันโดนกับดักมันก็ทำหน้าเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแบบโอ้อะ มันอยู่ตรงนี้เหรออ๋อเสียบหลังกูแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเพื่อนๆฉากเนี้ยแม่งฮาติดตามากเลย ซึ่งโดยรวมแล้วสำหรับผมนะครับเพื่อนๆหนังเรื่อง Novocaine เนี่ยเป็นหนัง action comedy ที่อยู่ในระดับกลางๆค่อนไปทางบวกนะ มันให้ความบันเทิงได้เต็มที่มันมี production ที่ดี มันมีการแสดงที่ดีมันให้ประสบการณ์ความโหดที่สาแก่ใจต่อคนดูในรูปแบบที่คนดูเนี่ยยังไม่เคยเจอมาก่อน และถ้าเพื่อนๆชอบซีรีส์เรื่อง The Boys นะครับเพื่อนๆไม่ควรพลาดการดู jack quaid แสดงในเรื่องนี้เด็ดขาดเลย อีกนิดนึงนะความเห็นส่วนตัวโคตรๆเลย คือผมได้ดู jack quaid ในหลายๆบทบาทหลายๆเรื่องที่เขาแสดงแล้วแหละแล้วก็ในทุกๆบทที่เขาแสดงอะครับผมจะรู้สึกว่ามันจะมีความความ jack quaid อยู่ในตัวนะคือมันเหมือนจะมีความซุ่มซ่ามเงอะงะความมึนความลุกลี้ลุกลนความ goofy อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งทุกครั้งที่ผมเห็นหน้านักแสดงคนนี้ผมคือเตรียมฮาเลยครับ ซึ่งเพื่อนๆนี่คือเสน่ห์โคตรๆของนักแสดงคนนี้เลยนะในความเห็นของผมไม่รู้เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆครับ หนังหลายเรื่องให้อะไรดีๆกับเรามากมาย และหนังหลายๆเรื่อง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ให้อะไรดีๆต่อเรานัก แต่มันก็ได้ให้ความบันเทิงแก่เรา ช่วยให้จิตใจข้างในของเราเนี่ยสว่างปลอดโปร่งและพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งดีๆจากแหล่งอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเราได้อีกมากมาย ขอให้การดูหนังเป็นแสงสว่างของเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนั้นจะมืดมนขนาดไหนก็ตาม แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ